สวัสดีครับ วันนี้มาพร้อมแว่นนะครับ เพราะว่ากันผงเข้าตานะครับ วันนี้เนี่ยด้านหลังเนี่ยผมกำลังขัดขิมของน้องอู๋นะครับ ที่เป็น Master Series ตัวแรกจริงๆนะครับ ตัวแรกเลยแต่เพิ่งมานะฮะ ก็เลยขอเวลาน้องอู๋ไหนๆรอมาเกือบปีแล้วนะครับ ก็ค่อยๆทำไปพร้อมๆกัน วันนี้เนี่ยผมจะพามาดูลายของตัวนี้ เพราะว่าขิมของน้องอู๋เนี่ยเขาไม่ได้ทำเหมือนตัวอื่นๆเลยครับ เขา request สเปคมาแบบระดับเทพจริงๆ เอ้า เดี๋ยวไปดูกันครับว่าทำอะไรบ้าง นี่ครับ แน่นอนหน้าสีดำ ถ้าใครได้ดูเปิดกล่องก็จะเห็นแล้วว่าเป็นหน้าลายไม้สวยมาก ซึ่งก็ยังคงลายไม้ให้เราเห็นนะครับ ไม่ใช่ว่าดำสนิทนะฮะ เป็นตัวแรกที่เป็นหน้าไม้ด้วยแล้วลงสีดำสวยมาก แต่ตอนนี้สีดำเนี่ยคือเป็นแค่รองพื้นนะครับ เราอยากจะทำให้เงาอยากให้เข้ม หรือจะเพิ่มเติมลวดลายอะไรก็ตรงนี้เดี๋ยวรอฟังน้องอู ส่วนนี่ครับอ๋อหลายคนก็ว้าวแล้วใช่ไหม ถ้าบอกไปจะว้าวกว่านั้น ตอนนี้คือผมลงสีดำแล้วก็ขัดทั้งสองข้าง เพราะตัวนี้เนี่ยนะครับ น้องอู๋ไม่ได้ต้องการเป็นสีดำสนิทเท่านั้น น้องอู๋ต้องการให้มีเล่นลาย ซึ่งผมจะเซอร์ไพรส์ทุกคนกันแล้วกันนะครับ แต่เนี่ยที่ลงลายไปเนี่ย เพราะผมต้องการเห็นลายตามธรรมชาติของเขาก่อน ซึ่งสวยมากๆเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะใช้แปรงทองเหลืองเล็กๆนะครับ มาขูดไปตามร่องเสี้ยนนี้ หลังจากที่ขัดจนขึ้นเงาแล้วเนี่ย ขึ้นเงาแล้วนะ แต่ตรงเนี้ยเราต้องการให้เป็นเสี้ยนไว้เหมือนเดิมครับ เพื่อที่จะเป็นลูกเล่นใน step ต่อไป งั้นผมจะต้องมานั่งคัดลายงานฝีมือเลย <laughs> งาน art ของจริงเลยเนี่ย ขัดไปทีละเส้นทีละเส้น เพื่อให้เขาเกิดร่องลายแบบนี้ทั้งตัว โอ้โหขยันไหมคือเต็มที่อ่ะ อู๋เขาเต็มที่มาผมก็เต็มที่กลับเนาะ เนี่ยเดี๋ยวเราจะขัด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 ให้เป็นเส้นเส้นไปเป็นร่อง แต่เนื้อยังเรียบอยู่ แต่ไม่ใช่เรียบจนแบบโอ้โหเรียบซะดูเป็นอะคริลิกอะไรแบบเนี้ยนะฮะ เนี่ยอย่างตรงเนี้ยผมจะปล่อยไว้ให้มันเป็นมีผิวแบบ texture ให้เรารู้สึกว่าโอ้โหเฮ้ยจับแล้วแบบมันมีลายไม้อ่ะอ่าเนี่ยคือขัดเรียบนะครับ แต่ว่าเราไม่ใช่ให้เรียบจนแบบโอ้โหเหมือนขิมไม่มีอะไรเลย ด้านหน้าก็เหมือนกัน ผมจะปล่อย texture เอาไว้ เพื่อสัมผัสเราจะได้รู้สึกว่ามันอื้อหือมันมันมันสัมผัสโดนอะไรบ้าง นี่คือการทำลาย <laughs> ให้ขึ้นมาเพื่อที่เราจะได้ทำงานต่อครับอ่ะ หล่อเนาะ คือแค่นี้ยังหล่อเลยอะเนี่ยแค่นี้ผมแบบเท่จริงๆน้องอูเขาเป็นคนหนึ่งที่เรียกว่าไม่ได้วางงบนะครับแต่ว่าวางสเปคไว้ในหัวแล้วอยากได้แบบนั้นซึ่งอูเนี่ยเขาหาอะไรแบบนี้มานานมากแล้วแล้วก็ดันมาเจอกันไงไอเราก็อยากจะทำอะไรแบบนี้มานานแล้วมันก็เลยเกิดเป็น Master Series ด้วยอูเนี่ยเป็นเหมือนคนที่ support เรื่องที่ผมคิดปุ๊บแล้วอูก็ดันมาสั่งในสิ่งที่ผมคิดมันก็เลยเกิดเป็น Master Series ขึ้นมายังไงก็ต้องขอบคุณอูมากๆนะครับที่สนับสนุนด้วยแล้วก็ต้องบอกว่า ขอโทษด้วยที่ทำให้รอนานมากๆแต่รับรองว่าจะทำให้คุ้มค่าที่สุดยังไงก็ฝากทุกคนติดตามไปพร้อมๆกันแล้วกันครับวันนี้ครูเต้ยไปทำงานต่อสวัสดีครับ